การวิจัยทำให้ทราบแล้วว่า สารสกัดจากพืชกระท่อมและกัญชามีประโยชน์ทางการแพทย์เป็นอย่างมาก สามารถนำมารักษาโรคต่างๆได้มากมาย นับเป็นประโยชน์ทั้งต่อแพทย์ผู้รักษาและผู้ป่วยอย่างยิ่ง แต่อีกด้านหนึ่งการประกาศให้พืชกระท่อมและกัญชา สามารถเป็นพืชที่ปลูกและจำหน่ายได้อย่างเสรี ได้ส่งผลกระทบให้เกิดปัญหา ทางสังคมตามมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเกิดปัญหาอาชญากรรม การทำร้ายร่างกาย การข่มขืนและกระทำชำเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาที่เกิดกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะเป็นอนาคตของประเทศชาติ จากการวิจัยพบว่าพืชกระท่อมและกัญชา ส่งผลกระทบต่อสมองเด็ก และเยาวชน ซึ่งจะเป็นอนาคต สำคัญของชาติ ทำให้สมองพัฒนาล่าช้าเชาวปัญญา ลดลงเสี่ยงต่อการป่วยโรคจิตเวช เสี่ยงต่อภาวะฆ่าตัวตาย อีกทั้ง ยังเป็นตัวกระตุ้นให้เด็กและเยาวชนหันไปเสพยาเสพติดยาบ้า เพิ่มขึ้นอีกด้วย ซึ่งผลกระทบด้านลบต่างๆเหล่านี้ กำลังเกิดขึ้นอยู่ในสังคมไทยปัจจุบัน และนับวันจะยิ่งทวีคูณความรุนแรงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ หากปัญหานี้ได้ไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจัง จะทำให้เกิดผลเสียหาย ผมถึงเสนอให้มีการพิจารณาข้อเท็จจริงและ ได้ควบคุมการใช้พืชดังกล่าว จึงได้ขอเสนอญัตติตามข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎร พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อ สี่สิบเก้า ขอให้กัญชากระท่อมเป็นยาเสพติดเหมือนเดิม และให้ใช้ทางการแพทย์เท่านั้น ห้ามซื้อขายห้ามปลูกกันอย่างเสรี และขอให้หน่วยงานราชการได้ติดตาม กวดขันอย่างใกล้ชิด ไม่เช่นนั้นนักเรียนเยาวชน พี่น้องประชาชนลูกหลานของเราจะเสียอนาคต และทำให้ประเทศเสียหายมากกว่านี้ ปัจจุบันท่านประธานที่จังหวัดนครพนม ปลูกกัญชาเต็มไปหมด เกษตรกรบางคนปลูกสิบไร่ยี่สิบไร่ร้อยไร่ พ่อค้าปลูกกันเป็นพันไร่ ซึ่งสร้างปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน นักเรียนชั้นมัธยมมหนึ่งมสองมสาม นำกัญชามาสูบมาเสพ เพราะว่าคิดว่าเสพแล้วไม่ติด เสพบ่อยๆมากขึ้นทำให้ลูกหลานนักเรียน อายุสิบกว่าปี ติดกัญชากันมากขึ้น ผมได้สอบถามนักเรียนหลายคน ที่เรียนอยู่ชั้นมัธยม ทุกคนได้ทดลองสูบกัญชาทุกคน พี่น้องประชาชนบ่นดาว ว่า ยาบ้ามีมากอยู่แล้ว ยังเอากัญชามาซ้ำเติม ให้ลูกหลานเสียอนาคตติดยาเสพติดมั่วสุมกันมากขึ้น และมีปัญหาตามมาอีกอย่างมากมาย จนไม่มีโรงพยาบาล สถานบำบัด สถานธัญลักษณ์ ที่จะดูแลผู้ติดยาเสพติดเตียงไม่พอไม่มีหมอในการรักษาซึ่งเป็นปัญหาอยู่ใน จังหวัดนครพนม ท่านผู้ว่าราชการขอให้สาธารณสุขจังหวัดผู้อำนวยการโรงพยาบาล ขอสถานที่บำบัดให้กับผู้ป่วยจิตเวช ทุกคนก็จนปัญญาไม่มีสถานที่บำบัด และผมก็ได้เรียนสอบถามผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด ซึ่งท่านได้ให้เกียรติสสมารับฟังปัญหาถึงสภาผู้แทนราษฎรของเราหลังห้องประชุม ทั้งเมื่อวานนี้และวันนี้ ผมก็ได้สอบถามท่านว่าการปลูกกัญชาผิดกฎหมายหรือไม่ ท่านผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดท่านตอบชัดเจน การปลูกต้องขออนุญาต ถ้าใครปลูกผิดกฎหมายถูกจับติดคุก นั่นคือในพื้นที่จังหวัดนครพนมปลูกเต็มกันไปหมด มีการนำไปขายหรือสั่งทางออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ต ไปส่งไปรษณีย์ ห่อไปส่งที่ไปรษณีย์กลิ่นเหม็นกัญชาพี่น้องประชาชน เมากัญชา กินเต็มสำนักงานไปรษณีย์แต่ละอำเภอ นั่นคือปัญหา ที่ได้เกิดขึ้น เพราะว่าการที่จะปลูกกัญชา ต้องพี่น้องเกษตรกรเจ็ดคนต้องรวมตัวกันเป็นวิสาหกิจชุมชน แล้วไปยื่นขออนุญาตที่เกษตรอำเภอ พอได้รับอนุญาตแล้วต้องมาสร้างโรงเรือนหรือกรีนเฮาส์ ที่ มีตาข่าย มีกุญแจล็อก มี ซี ซี ที วี กล้องวงจรปิด และแถมยังต้องมีรั้วอย่างมิดชิด ทั้งสี่ด้าน และมีผู้ปลูกผู้ดูแลผู้ควบคุมเพียงสองคน คนอื่นจะเข้ามาหรือเข้าไปในโรงเรือนกรีนเฮาส์นี้ไม่ได้ นั่นคือการที่จะต้องขออนุญาต แม้กระทั่งผมมีเพื่อนเป็นอาจารย์ที่มหาลัยเกษตร มหาลัยเกษตรทำวิจัยเรื่องกัญชา ตำรวจยังต้องเข้าไปตรวจบ่อยๆ ทุกหน่วยงานหรือทุก ภาคส่วนต้องมีอนุญาตการนำเข้าเมล็ด ต้องมีใบอนุญาต ใบอนุญาตในการขาย ใบอนุญาตในการส่งออก ที่สำคัญที่สุดการปลูกกัญชา ต้องใช้ทางการแพทย์ โดยวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกต้องทำสัญญา กับรพสตกับโรงพยาบาล หรือมหาวิทยาลัย ให้มหาวิทยาลัยนำกัญชาไปทำการวิจัย ส่วนที่เหลืออาจจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือให้ขายส่งออก จะขายให้บริษัทไหนขายให้ใครต้องมีใบอนุญาต ใครนายกนายขอบริษัท เอ บี มาซื้อก็ต้องมีใบอนุญาต ปัจจุบันผู้ซื้อผู้ปลูกผู้ขายกัญชามั่วกันไปหมดท่านประธาน ไม่มีใบอนุญาตเลยสักคน มันก็เลยเป็นปัญหาให้พี่น้องประชาชนของเราเดือดร้อนกันไปทั่ว ยาเสพติดเต็มบ้านเต็มเมือง และลูกหลานเรากลายเป็นจิตเวชเป็นคนบ้าไปหมด ปัญหาเรื่องนี้ได้ถกเถียงได้พูดกันในหมู่บ้านในชุมชนผู้ว่าราชการฝ่ายปกครองทุกฝ่าย เหนื่อยกับเรื่อง ยาเสพติดยาบ้ากัญชากระท่อมผสม ไอ้น้ำยาแก้ไอ หมอก็รับไม่ไหว ลูกเมียนายทหารจะเอา ผู้เสพเข้าไปในค่ายทหารเขาก็บอกเขาก็กลัว ลูกเมียนายทหาร จะเอาคนเป็นจิตเวชคนติดยาบ้ามารักษาในค่ายทหาร นั่นก็เป็นปัญหาศูนย์บำบัดก็ไม่มี นั่นคืออยากฝากรัฐบาลได้เร่งรีบการแก้ไขปัญหาเรื่องยาบ้ากัญชากระท่อม ผสม ยาแก้ไอ และผมก็ต้องขอขอบพระคุณทุกหน่วยงานได้เร่งรีบ ไม่นิ่งนอนใจได้เร่งแก้ไขปัญหา โดยเฉพาะแม่ทัพภาคที่สองท่านลงพื้นที่ในจังหวัดนครพนมบ่อย และได้ส่งทหาร นายทหารทหารพรานได้บูรณาการการปราบยาเสพติดยาบ้า ได้ส่งนายทหารหรือทหารพราน เข้าสู่พื้นที่ภายในหนึ่งชั่วโมงถ้าเรียกขอมา กำนันผู้ใหญ่บ้าน ก็มีความกล้า ที่จะแจ้งผู้ค้ายาบ้ายาเสพติด แต่ละคนหวาดกลัวไปหมดเพราะว่าผู้ค้าเหิมเกริมไม่เกรงกลัวกฎหมายไม่กลัวเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ถ้าใครไปแจ้ง จะตามมายิงให้ตาย นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น ทุกวันนี้ผู้นำในหมู่บ้านต้องขอว่า ขอความปลอดภัยในช่วงนี้ และหมดโครงการปราบยาบ้าก็ต้องขอความปลอดภัย นั่นคือสิ่งที่อยากฝากรัฐบาลได้เร่งรีบแก้ไขปัญหาเรื่องยาบ้ายาเสพติดกัญชากระท่อมได้มีกฎหมายให้ใช้ทางการแพทย์เท่านั้น ไม่ชันไม่เช่นนั้นและประเทศไทยของเราจะเสียหายมากกว่านี้กราบขอบพระคุณครับท่านประธาน